แบบประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อผู้รับการประเมิน นายนราวิชญ์ วงศ์เข็มมา ตำแหน่งครูผู้ช่วย เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สถานศึกษา โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม สอนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ สอง และมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ทำการสอนในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จำนวนวันลาในรอบการประเมินคือ สอง วัน ประกอบไปด้วย ลากิจ สอง วัน มาตรฐานการประเมิน ตอนที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน โดยพิจารณาจากการสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้และคุณภาพผู้เรียน การสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้และการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และหรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยพิจารณาจากการบริหารจัดการชั้นเรียน และการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านต่างๆของนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านบันทึกการคัดกรองให้ความช่วยเหลือนักเรียน เพื่อติดตามสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน เพื่อนำข้อมูลต่างๆมาประเมินประกอบ และหาทางช่วยเหลือแก่นักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านทุนการศึกษา เป็นต้น สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยพิจารณาจากการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โดยข้าพเจ้าได้หมั่นศึกษาหาความรู้ในเนื้อหาวิชาที่ตนเองสอน ติดตามข่าวสารที่เกี่ยวกับวิชาการอยู่ตลอดเวลา และข้าพเจ้าได้หมั่นอบรมในโครงการที่จะเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพของข้าพเจ้า นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป สี่ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่ เวรประจำวัน ครูที่ปรึกษาประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับเจ็ด เวรยามกลางคืน ปฏิบัติงานในกลุ่มงานบริหารงานบุคคล ซึ่งได้แก่ หนึ่ง งานสำนักงานบริหารงานบุคคล สอง งานวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง สาม งานบำเหน็จความชอบ และ สี่ งานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศบริหารงานบุคคล ตอนที่ สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ หนึ่ง ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สอง ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบ ตามกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด สาม ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติว่าบุคคลนั้นจะมีหน้าที่ ตำแหน่ง หรือบทบาทอย่างไร ข้าพเจ้ารักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่เสมอ โดยปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดกับผู้เรียนเป็นหลัก มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพของตนเอง พัฒนาแผนการสอนให้มีความสามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้เรียน รายงานผลการปฏิบัติคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างมีระบบ ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ร่วมมือกับผู้อื่นในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ ร่วมมือกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ในชุมชน แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ และสร้างโอกาสในการพัฒนาผู้เรียนได้ทุกสถานการณ์ ข้าพเจ้ารักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม โดยข้าพเจ้ายินดีที่จะบริจาคทรัพย์เพื่อการกุศล การเข้าร่วมศาสนกิจ และทำนุบำรุงศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกเช้า การดำเนินกิจกรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีความศรัทธาในการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง มีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก เป็นผู้ที่ประหยัดอดออม ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างมีประสิทธิภาพ ดูแลรักษาของส่วนรวมเหมือนของส่วนตัว ยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ครั้งที่สอง แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ